วันนี้ค่ะติ๋มจะมาเทสผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Instantly Ageless มาดูกันนะคะ บีบครีมมานะคะเอา warm ครีม แตะๆแบบนี้นะคะมองไปด้านบนค่ะ แล้วก็แตะครีมนะคะ แตะย้ำๆบริเวณที่มีถุงใต้ตานะคะ มองไปด้านบนเลยค่ะไม่ต้องกลัวเข้าตานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็แตะย้ำๆๆแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาถุงใต้ตาเยอะค่ะเราก็ทาเยอะนิดนึงแล้วก็ย้ำบริเวณที่ทาค่ะ เพราะแต่ละคนนะคะ สภาพผิวไม่เหมือนกันถุงใต้ตาขนาดของถุงใต้ตาก็ไม่เหมือนกันนะคะ
นะครับ
ค่ะมาดูใกล้ๆได้นะคะ นะคะก็ติ๋มก็จะแตะ นะคะ ริ้วรอยตีนการิ้วรอยหน้าผากใช้ได้หมดเลยนะคะ ใช้นิ้วนางนะคะเป็นนิ้วที่แตะเบาๆนะคะเพราะนิ้วนางเป็นนิ้วที่น้ำหนักเบานะคะแตะได้ทั่วหน้าเลยยกกระชับ รอยตีนการิ้วรอยหน้าผากร่องแก้มนะคะ ทาได้หมดเลย นี่ค่ะผู้ชายจะมีปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะ ระหว่าง
เราตรงนี้เขาหายเหรอ
ได้ ค่ะทีนี้เคล็ดลับที่ทำให้ เห็นผลไวนะคะ ก็เดี๋ยวหันหน้าก็เปิดพัดลมใส่ น้ำจะช่วยให้เนื้อครีมซึมลงไปใต้ผิวเร็วนะคะแล้วก็ใช้พัดลมค่ะพัดลมเป่าช่วย นะคะ หน้ายกกระชับแล้วนะคะ นะคะถุงใต้ตาเริ่มยุบแล้วเห็นไหมคะสังเกตเห็นไหมคะ นะคะยุบแล้วนะคะ นะคะบริเวณที่ทาเห็นไหมคะผิวหน้านะคะนะคะรอยตีนการิ้วรอยหน้าผากหายไปแล้วเห็นไหมคะพวกริ้วรอยต่างๆอะค่ะจะเห็นผลได้ไวเลยเห็นไหมคะยุบแล้วนะคะเห็นไหมคะยุบไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
รู้สึกตึงไหมฮะเนี่ย
ค่ะตอนนี้
ไม่เคยใช้
ระหว่างทาค่ะ ตรงนี้อย่าเพิ่งขยับหน้านะคะ ต้องให้หน้านิ่งๆเพราะครีมกำลังเซ็ตตัวนะคะ เห็นไหมคะ เรียบเนียนไปเลย เห็นไหมคะ หน้ายกกระชับเป็นหนุ่มขึ้นเลยนะคะ นะคะ ผลิตภัณฑ์เจ๋งไหมคะ
อยู่แล้ว
นี่ค่ะ นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะยุบหายไปเลยนะคะ ถุงใต้ตาขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ Instantly Ageless ถ้าใครสนใจติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้คุณได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม